แต่หลังคาก็ยังโค้งเบิด เที่ยงค่ะ
เอ้ย
เราหมองจอดรถ
แม่กุ้งเราเบิ่งแต่หมาดอกเราบ่เบิ่งแนวอื่นหรอก
แม่นอยู่ดอกเราบ่มักเบิ่งแนวอื่นเราเบิ่งแต่หมาใครแต่หมาเราเบิ่งแต่หมา
อืมเราเบิ่งแต่หมา
มีส่วนผู้การเลยที่เนี่ยส่วนผู้การ
ผู้ดูแล
ผู้ดูแล
เจ้าหูจักว่านี่
ผู้คุมผู้คุม
ผู้คุม
ไม่โยมพนาวัดว่าเนี่ย
ผู้คุม บัดมือเขาข้ามผู้คุมเพิ่งมาถึง
มันก็ไม่หินโค้งตัวบัดนี้ก็โค้งตัวบัดนี้
อันนั้น ผู้จะผู้ดูแลผู้ดูแลตัดหญ้า อันนี้ผู้แลดู
จ่ายเงินมาเดี๋ยว เว้าหลาย
เสียงเสียงขึ้นเราลงหมดตัว
มักแปดเม็ดมักสิบเม็ดมัก